ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา เรื่องเล่าของคุณยายเป็น
ค่ะ
อี พี แรกเลยนะ อี พี หนึ่ง นะครับ
ค่ะพี่
เรื่องนี้เป็นยังไงครับ เอลี่เชิญเลยครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีพี่เป้แล้วก็พี่แอดมินเป็ดพี่ๆทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะคือเรื่องนี้หนูก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเพราะว่าเรื่องบางเรื่องที่นักเล่านำมาเล่าเนี่ย หนูไม่อยากให้ท่านไปค้นหาว่ามันจะมีจริงหรือไม่มีจริงอะไรนู่นนี่นั่นอยากให้ฟังเป็นแค่
อืม
นิทานก่อนนอนเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังเอามันพอ
ก็คือ ใช่ฟังเอามันพอเอาพอสนุกพอหนูก็เป็นคนสัปปะดิบสัปปะดนโกะโกะของหนูอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือเรื่องนี้นะคะ เป็นมันผ่านมาหลายปีแล้วตอนนั้นเป็นช่วงอายุของคุณยายอายุประมาณเจ็ดขวบค่ะพี่เป้ คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนะคะมันเป็นช่วงฤดูฝนต้นหนาวเนาะพี่
ครับ
และไอ้พวกเห็ดในป่าอะไรเงี้ยพี่เห็ดในป่าพวกหน่อไม้อะไรเอ่ยเนี่ยมันจะขึ้นเยอะ
อืม
แล้วพวกชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาจะก็ ปีนเขาขึ้นไปขุดไปอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
กลับมาก็จะได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้อะไรนะเต็มไปหมด มีพวกสัตว์อย่างอื่นก็ติดมือมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
จนกระทั่งมีคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยค่ะในหมู่บ้านเขาไปค้นพบว่าเอ้ยไอ้ตรงจุดเนี้ย มันมีเห็ด
อืม
มีอ่าหน่อไม้เยอะ
ครับ
ก็เลยชวนชาวบ้านตะเวนไปขุดไปอะไรกันจนกระทั่งคุณยายเนี่ยค่ะเขาขุดเจอสิ่ง ประหลาดบางอย่างคือ
อืม
เป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนหม้อหินนะคะพี่
เป็นหม้อ
ฝังอยู่ใช่
เออ ๆ
แต่ว่าเป็นหินอารมณ์คล้ายๆเหมือนหินศิลาแลงที่ขุด ที่แบบสลักคล้ายๆเหมือนเป็นเป็นหม้ออย่างเงี้ยค่ะพี่มีฝาปิดอยู่อืม
เออ
ก็เลยอ่ะยกขึ้นมาเนาะเปิดดูข้างในอ้าวปรากฏข้างในมีอารมณ์คล้ายๆเหมือนเครื่องเครื่องเงินอะ
อื
พี่เป้
ม อืม ๆ
อยู่ประมาณครึ่งไหก็เลยอ่ะช่วยกันแบกลงเขามาเขาไม่รู้จะทำไงเนาะสมัยก่อนเนาะเขา จะใช้คำว่าทางการเนาะเขาบอกคนเฒ่าคนแก่เขาบอกโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวทางการมันสิมายึดสมบัติยึดบ้านกูอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
เดี๋ยว ไม่เอาไม่เอากูจะไว้กับตัวกูไม่ได้เดี๋ยวเอาไปฝากกับผู้ใหญ่บ้านไว้ก่อนอารมณ์ประมาณนี้ก็เลยไปพากันไปหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นำไอ้ของชิ้นเนี้ยครับไปฝากผู้ใหญ่บ้าน
เออๆ ครับ
ตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงเนาะท่านก็รับไว้รับไว้ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะดูแลให้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะค่อยส่งให้กรมศิลป์อีกทีอะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้น
อืม
ก็คืนนั้นนะคะ ผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า มันมีลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นแมวอะค่ะ
อา
มาเดินวนเวียนอยู่รั้วหน้าบ้านพี่
ครับ
วนไปวนมาแล้วก็ร้องเงาเงาเงาเนี่ยด้วยความที่ว่าแกรำคาญพี่เป้ก็เลยเปิดหน้าต่างจะเอาไม้อะเฟี้ยงออกไปใส่มันเพื่อไล่มัน
อา
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นและเพ่งผ่านสายตาผ่านความมืดไปมองไอ้แมวดำตัวนั้นนะพี่ปรากฏหน้ามันอะเป็นหน้าลักษณะคล้ายๆเหมือนผู้หญิงแก่พี่เป้จินตนาการภาพออกปะ
โอ้โฮ หน้าแมวแต่หน้า
เออแล้วมัน
หน้าคน แต่เป็นตัวเป็นแมว เงี้ยเหรอ?
ใช่
เออ
หน้าคนแต่เป็นตัวแมวค่ะพี่
โอ๊ย
เป็นหน้าผู้หญิงแก่ๆเลยพี่มันก็ร้องง้าวอย่างเงี้ยกระโดดใส่รั้วพอมันกระโดดมาถึงรั้วปุ๊บมันเหมือนโดนบางสิ่งบางอย่างถีบออกไปอย่างเงี้ยพี่ไปมาไปมาอย่างเงี้ยเกือบทั้งคืนค่ะผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟัง
อืม
เขาบอกคืนนั้นเขาไม่ได้นอนเลยเขาไม่รู้จะทำไงที่พระอ่าที่ที่วัดตอนนั้นก็ไม่มีพระเขาว่าอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยพอรอให้ถึงเช้าปุ๊บก็เรียกกลุ่มเดิมอะค่ะที่ไปเจอสมบัติเนี่ยมาคุยกันประชุมกันว่าจะเอาไงกับอีหีบนี้จะโทรเรียกให้กรมศิลป์มาเอาเลยดีไหมเพราะเมื่อคืนฉันเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้เล่าให้ลูกบ้านฟัง
ครับ
ลูกบ้านคนหนึ่งก็โต้งขึ้นมาเลยอ้าวผู้ใหญ่คะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมีพระธุดงค์รูปหนึ่งเขาธุดงค์มาจากอ่าเพชรบูรณ์หนูเอ่ยชื่อได้เนอะเพราะไม่เกี่ยวอะไรกับจังหวัด
อืมๆ ครับ
เขาบอกมาจากเพชรบูรณ์เนี่ยเขามาพักอาศัยอยู่ที่วัดเราเนี่ยลองเอาไปให้ท่านดูไหมอารมณ์ประมาณเนี้ยพากันแบกนั่งรถซาเล้งเนาะสมัยก่อนนั่งซาเล้งกันตะลุยกันเข้าไปถึงวัดปุ๊บก็เอาไปวางให้หลวงพ่อรูปนั้นดูหลวงพ่อรูปนั้นก็บอกอ่ะเดี๋ยวอาตมาจะเก็บไปพิจารณาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำพิธีอะไรสวดมนต์นู่นนี่นั่นให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บผู้ใหญ่มีอาการแปลกๆคือจู่ๆก็ล้มป่วยหน้ามืดวูบล้มป่วยแล้วก็มีไข้จับสั่นอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็หามกันมาที่สถานีอนามัยเนาะสมัยก่อนมันจะไม่มีโรงพยาบาลค่ะพี่เป้
ครับ
คือเป็นสถานีอนามัยแทนให้พี่เป้นึกภาพสถานีอนามัยโบราณอ่ะมันจะเป็นแบบไม้ห้องโถงกว้างๆเขาจะมีเตียงเรียงรายเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่มีประมาณกันและตอนนั้นนะคะคุณทวดหนูเขาเป็นพยาบาลเนาะคล้ายๆกับอสมสมัยเนี้ยแหละเป็นพยาบาลประจำของหมู่บ้านเนี้ยเลยพี่ที่เฝ้าอ่าไอไอตรงจุดอนามัยเนี่ยค่ะของหมู่บ้าน
เออๆ ครับ
ก็คุณยายหนูตอนนั้นนะคะเขาอายุเจ็ดขวบก็ตามคุณทวดเนี่ยมาทำงานมาเฝ้าไข้อย่างเงี้ยทุกวันจนไม่มีเวลาทำอะไรเพราะว่าตอนนั้นนะคะทวดผู้ชายท่านไปประจำอยู่ที่นครปฐมค่ะก็เลยอ่ะอยู่บ้านก็ไม่มีใครดูแลลูกเนาะลูกก็ต้องตะเวตะเลงตะเลงมาทำงานด้วยที่อนามัยอย่างเงี้ยพอเวลามีคนไข้ให้เฝ้าก็ต้องมานอนเฝ้ากันอย่างเงี้ยยกขยงครอบครัวมาสี่ห้าคนอย่างเงี้ยมานอนกันวันนั้นนะคะคุณยายหนูเล่าให้ฟังบอกว่าได้เห็นแล้วว่าผู้ใหญ่บ้านแกป่วยมานอน
อืม
แต่จู่ๆกลางดึกเนี่ยผู้ใหญ่บ้านแกลุกขึ้นมานั่งยอง
อืม
บนบนเตียงอ่ะพี่เป้นึกภาพออกมา
นั่งยองๆ
แล้วเขาก็กอดเข่า
เออ
โยกตัวไปมาอย่างเงี้ย แล้วก็พึมพำอะไรในลำคอไม่รู้อารมณ์เหมือนแบบว่าอืมถึงเวลากูแล้วอารมณ์ประมาณเนี้ย
เออ
เออ ยายหนูก็งงเนาะก็เลยหันไปสะกิดแม่ ผู้ใหญ่เขาพึมพำอะไรอ่ะเขาหนาวหรือเปล่า คุณทวดก็เลยลุกขึ้นหาผ้าห่มไปสะกิดตัว ปรากฏว่าเขาได้สติปุ๊บแล้วเขาก็ล้มตัวลงนอนเนี่ยครับผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ก็อ่ะงงงงไปแล้วหนึ่งพอถึงตอนเช้า ปรากฏผู้ใหญ่บ้าน หายเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพี่เป้เหมือนไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไรแล้วถามว่าเมื่อคืนบ่นหึมหำอะไรทั้งคืนเลย
อืมครับ
ไม่รู้เรื่องรู้ราว
อืม
ให้คำตอบไม่ได้
ครับ
ให้คำตอบอย่างเดียวโอ้ไม่รู้สงสัยละเมอมั้งอะไรแค่นั้น แล้วก็ส่งตัวกลับบ้านพอกลับไปเนาะ ก็ด้วยความที่ว่าฝากไหเงินนั่นนะไว้นานแล้ว
อืม
ที่พระรูปนั้นก็เลยอ่ะพากันขึ้นไปเพื่อที่จะไปเอาไหเงินเนี่ยค่ะส่งให้กับทางกรมศิลป์อะไรอย่างเงี้ยที่ว่าเป็นดูแลสมบัติแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่ขุดค้นพบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ ครับ
ก็ไปปุ๊บ ปรากฏหลวงตาไม่อยู่แล้วพี่เป้
อ้าว
หลวงตาไม่อยู่แล้วแต่ยังโชคดีตรงที่ว่าเข้าไปในกุฏิและยังเจอไอ้ไอ้ไอ้ไหหินเนี่ยค่ะอยู่ก็เลยไปถือวิสาสะไปเปิดไหหินนั้นดูเพื่อที่จะเช็คของกดเปิด
ครับ
ปุ๊บ
อืม
ข้างในไหว่างเปล่าเลยครับพี่
อ้าว
ไม่มีเครื่องเงินอยู่เลยสักชิ้น
หาย
ก็เลยเอาเอ้าหลวงตาหลอยกูแล้วอารมณ์ประมาณเนี้ยเลย
ครับ
ออกตามหาก็เลยพี่เป้ออกตามหากันตะเวนตามหานู่นนี่นั่นถามหลวงตาไปขึ้นรถเมล์ที่ไหน แต่สุดท้ายก็มาบรรจบอยู่ที่หน้าวัดค่ะพี่ทางขึ้นเขา
ครับ
ก่อนจะ ขึ้นไปถึงวัด ไปเจอร่างของหลวงตาเนี่ยค่ะ
อืม
นอนอยู่ข้างถนน มือเท้าเก่งตาเบิกโพลนอ้าปากค้าง
เออ
นอนตายสภาพนั้นนะคะพี่
เหมือนช็อก
เขาไปเช็คดูในถุงย่ามในอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ ๆ
ก็เห็นว่าอ่ะยังมีเครื่องเงินอะไรครบเงี้ยก็เลยเอามาเก็บใส่ไหแล้วก็ส่งตัวหลวงตาเนี่ยค่ะชันสูตรศพว่าท่านเป็นอะไร
อื้อฮือ ครับ
ก็ได้ผลตรวจออกมาและเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงและน่ากลัวมาก กับการตรวจครั้งนี้ คือหลวงตาด้านในท้องอะค่ะ ไม่มีเครื่องในเหลือเลยสักชิ้นหนึ่งยกเว้นหัวใจ
เฮ้ย
แล้วก็ปอด พี่เป้เป็นไปได้ยังไง
เฮ้ย
ก็เลยอ้าว
เออ
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ก็ทำการพิธีนู่นนี่นั่นให้กับหลวงตาจนเสร็จ กรมศิลป์ก็มารับเอาไอ้ไข่เนี่ยไปแล้ว พอหลังจากนั้นมาพี่เป้
อืม
ผู้ชายในหมู่บ้านนะคะเสียชีวิตทีละคนสองคนสามคนอย่างเงี้ยพี่มาเรื่อยๆเลย
อืม
จนกระทั่งมาถึง คิวของนักกีฬาคนหนึ่งในหมู่บ้าน
ครับ
ชื่ออาหนูให้นามสมมุติว่าพี่ต้นละกันพี่ต้นเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงมากและเป็นหนุ่มหน้าตาดีเลย
ครับ
แต่คุณยายหนูวัยเจ็ดขวบยังเป็นเด็กอะขนาดยังเป็นเด็กยังหลงปลื้มเลย
อืม
ยายหนูบอกยังหลงปลื้มเลยพี่เป้วันนั้นนะคะยายหนูก็มาเฝ้าไข้มาตามแม่มาทำงานที่อนามัยอย่างเงี้ยปกติทุกวันอยู่แล้วก็เห็นว่าอ่ะพี่นักกีฬาต้นเนี่ยเขามานอนป่วยอยู่และก็ไม่บวกกับว่าไม่มีญาติมาเฝ้าด้วย
ครับ
แม่ตอนอ่าคุณทวดตอนนั้นกำลังยุ่งยุ่งอยู่จัดยาจัดอะไรให้เตียงตรงข้ามเนาะก็เลยสั่งให้ยายเนี่ยค่ะถือน้ำไปเช็ดตัวให้พี่ต้นหน่อยเพื่อที่จะลดไข้อะไรเงี้ยเพราะว่าไข้ก็ขึ้นสูง
อืม
ยายก็ทำตามไปเช็ดตัวถอดเสื้อพี่เขาอะไรเงี้ยบวกกับอารมณ์เราปลื้มเขาด้วยแล้วก็เขามีกระเมียนอะไรนู่นนี่นั่นยายก็เล่าให้ฟังเนาะมาเช็ดไปจนจะถึงช่วงพุงค่ะพี่เป้
ครับ
กำลังเช็ดอยู่จู่ๆพุงมันบุ๋มลงไปพี่เป้พุงมันบุ๋มลงบุ๋มลงไปยายก็ตกใจชักผ้าขึ้นตะโกนร้องโวกเวกโวยวายบอกแม่พุงพี่ต้นเป็นไรไม่รู้มันบุ๋มลงไปเนี่ยซี่โครงปิ้นเลยอะไรอารมณ์ประมาณนั้นพูดแบบเด็กอย่างเงี้ยเนาะยายทวดยายทวดหนูก็หันมาตวาดบอกเฮ้ยจะเป็นอะไรเขาก็แค่หายใจเอ็งคิดมากเช็ดตัวต่อไปอะไรนู่นนี่นั่นบอกแม่มันผิดปกติแล้วนะจนกระทั่งคุณทวดทนรำคาญไม่ไหววิ่งมาดู
เฮ้ย อืม ๆ โอ้ ครับ อืม
มันก็ไม่มีอะไรนี่พร้อมกระโบกกระโหลกยายไปทีหนึ่งบอกไม่มีอะไรเช็ดต่อไปแล้วก็ไปเอายามาให้พี่เขากิน
อืม ครับ
จนกระทั่งคืนนั้นน่ะพี่เป้ยายต้องนอนเฝ้าไข้เพราะว่ามันมีพยาบาลแค่คนเดียวอะเนาะ
อืม
แล้วก็บวกกับคุณทวดเนี่ยคอยตรวจตาอะไรเงี้ยทั้งคืนเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณสามเตียงที่ต้องนอนนอนค้างที่อ่าที่อนามัยหมู่บ้านเนี้ยค่ะ
ครับ
ต้องนอนเฝ้ากันแล้วก็วันนั้นนะคะเป็นคืนที่แบบพายุเข้าจู่ๆมันมีแมวดำตัวหนึ่งอ่ะพี่เป้
อืม
มาวนไปวนมาอยู่หน้าเตียงของพี่ต้นแล้วสักพักหนึ่งพี่ต้นเขาลุกตัวขึ้นมาแล้วเขาก็นั่งโยกตัวไปมาเหมือนอารมณ์คล้ายๆเหมือนผู้ใหญ่บ้านเลย
เออ
ยกตัวไปมาอยู่บนเตียงเขาก็บ่นอะไรปุมพำเขาโน่นแล้วก็ตกลงไปนอนเหมือนเดิมเงี้ยแล้วก็ยายก็ตกใจเนาะที่เห็นเหตุการณ์อ่ะและแมวไอ้ดำตัวนั้นนะก็กระโดดออกหน้าต่างไปพี่ยายก็มองลอดตามหน้าต่างตามแมวนั้นไปอ่ะ
อืม ครับ
ท่ามกลางฝนตกเขาเห็นลักษณะผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะใส่เสื้อทรงกระบอกแขนยาวอะ
อืม
แล้วก็ใส่ผ้าถุงสีดำเป็นชุดดำทั้งหมดเลยนะแล้วก็มัดมวยผมสูงๆอ่ะพี่เป้นึกภาพออกไหมฮะ
อานึกออก ๆ
แล้วเป็นหน้าผู้หญิงสวยๆเขายื่นเอามือลูบท้องค่ะแล้วก็
อืม
แลบลิ้น เอาลิ้นออกมาแลบลงปากเหมือนกับ
โอ๊ย
เออเลียมกำลังกินอะไรอยู่เนี่ยพี่เป้ยายก็ตกใจเนาะหันไปสะกิดคุณทวดบอกแม่แม่แม่ใครไม่รู้มายืนตากฝนอยู่ข้างนอกกันน่ะ
อา
ยืนลูบท้องนั่นน่ะแลบลิ้นด้วยยายเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ชะเง้อไปแล้วก็รีบเอามือมาปิดปากยายแล้วก็บอกให้เบาอย่าเสียงดังแต่เขาเห็นอารมณ์ประมาณเนี้ยเอ็งหลับเลยยายก็กลัวเนาะ
อืมๆ
ทวดหนูก็กลัวก็เลยเอาผ้าคลุมโปงนอนกันตลอดทั้งคืนเนี้ยจนกระทั่งตอนเช้าตื่นขึ้นมา
ครับ
ด้วย ความที่ว่าเสียงดังเนาะ ยายเขาก็เห็นแล้วอ่ะ คุณทวดแล้วก็พวกญาติของพี่ต้นเนี่ยค่ะไปนั่งออกันรอบเตียงเลยปรากฏพี่ต้นเสียชีวิตแล้ว
เสีย
ก่อนจะเสียชีวิตพี่ต้นพูดบอกว่า กูอิ่มละกูไปละ
อืม
แค่นั้นแหละ
อืม
นอกหลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครตายในหมู่บ้านอีกเลยพี่เป้ใช่ไหม
ครับ
แล้วพอเวลานั้นชันสูตรศพของพี่ต้นน่ะ เป็นลักษณะเดียวกับหลวงตาเลยคือ
เครื่องใน
ไม่มีเครื่องใน
อืม
ซึ่งเป็นไปได้ยังไงแล้วก็เวลาช่วงเวลานี้ก็ผ่านไปหลายปีเลยพี่พี่เป้
ครับ
จนกระทั่งมาเข้าเมื่อสองปีที่แล้ว
อืม
หนูบินกลับมาประเทศไทย ด้วยความที่แบบเราเป็นกระเทยสัปปดีสัปดนอ่ะพี่เป้ดูเป็นกระเทยจังไรอยู่แล้วอะ
เออ ๆ <chuckles>
กลับมาอ่ะ
ครับ
หายจัดงานต้อนรับกูขนาดนี้เลยเหรอทำไมทุกบ้านถึงมีแต่ประหลัดขิกวะอะไรเงี้ย
อือ ๆ
เข้าใจไหมหนูก็เดินแซวแม่งทุกบ้านเลย
ครับ
บอกอู้ประหลัดขิกใหญ่เนาะเอามือไปลูบไปนั่นนี่หัวประหลัดขิกอ่ะพี่
เออ
ก็จะมีหุ่นฟางมีการห้อยกล้วยไว้ ตรงคานบ้านอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยพี่เป้
อาๆ ๆ
หนูก็เดินแล้วเออแปลกแล้วนะมันมีอะไรแล้วเพื่อนผู้ชายที่มาเตะบอลมาอะไรนู่นนี่นั่นนะมาทาเล็บแดงกันพี่หนูบอกอ้าวมึงเป็นสาวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอีห่ากูไม่รู้ตัวเลย
ครับ <chuckles> เออ
แล้วกูกินแดกมึงแล้วมึงบอกว่ามึงอย่าเป็นกระเทยปากดีสัปดนมึงไม่รู้อะไรแล้วสักพักหนึ่งมันมีเสียงเต้เดเดเดทอรณีกันแสงดังนะ
อืม
เออและดังตอนนั้นรู้สึกว่าประมาณสามบ้านค่ะ สามบ้านหนูก็อ๋องงแล้วทำไมคนตายในหมู่บ้านเยอะวะมันก็เล่าให้ฟังบอกเนี่ยตายตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่อยๆตายทีละคนเลยและที่น่ากลัวที่สุดคือเป็นผู้ชายทั้งนั้นพี่เพ่
เออ ๆ
เขาอีหลับเดิมเลยแล้วก็มาถึง ตอนที่ว่าช่วงจังหวะคุณตาท่านหนึ่งที่เป็นมัคทายกอยู่ที่วัดนะ
ครับ
เขาป่วยเสียชีวิต
อืม
ก็ไปเอ็กซเรย์เนาะ
เฮ้ย
อันนี้น่ากลัวมากเลยพี่เป้เอ็กซเรย์ดูหมอเอาฟิล์มเอ็กซเรย์ออกมาให้ดู
อย่าบอก
ด้านในท้องไม่มีเครื่องใน
ไม่มีเหมือนกัน
พี่เป้ ใช่แต่ว่าไปผ่าพิสูจน์ศพเครื่องในอยู่ครบ
อุ๊ย อ้าว
งงไหมพี่เป้
คือเอกซเรย์มาไม่เห็น
งงไหม
แต่พอผ่ามามีเหมือนครบปกติ
ใช่ถูกต้อง
เออ
ใช่ค่ะ ก็เผา คุณตาไปจนเสร็จสรรพแล้วก็มาน่าสลดใจอีกเรื่องหนึ่งคือเด็กสองขวบพี่เป้เด็กชายสองขวบ
อืมครับ
ก็เสียชีวิตอย่างเช่นคุณตาเหมือนกันเสียชีวิตแต่คนเนี้ยไปผ่าพิสูจน์ศพอ่ะพี่เป้
อืม ครับ
ด้านในไม่มีอะไรหลงเหลือเลยสักอย่าง
โอ้โฮ
จริงๆ และก่อนที่เด็กจะตายอ่ะคืนหนึ่งคุณแม่เขาฝันว่าบอกว่าลูกชายเขามาบอกว่าเนี่ยอิ่มแล้วนะ ไปก่อน
อืม
เดี๋ยวจะมาใหม่ อารมณ์ประมาณเนี้ยพี่เป้
ครับ อา
หนูก็ ฟังเนาะฟังมาคือแบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่แบบเขามีตรงที่ว่าจังหวะตอนที่ว่าคุณยายเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนะคะ มี หลวงพ่อท่านหนึ่งให้ หมอให้หมอเนี่ยหมอทำในหมู่บ้านเนี่ยค่ะมาทำพิธีตอนนั้นนะคะพาของคุณยายัเนี่ยเขาใช้ไอ้กระบอกไม้ไผ่ค่ะคุณแม่อ่าพี่พี่เป้
คร บ ๆ อา
ไล่ ตามเตียงนู้นตามเตียงนี้ไล่ไปที่บุคคลป่วยแล้วก็แม้กระทั่งคนที่นอนแง่งแก่งอยู่ในโรงอะค่ะพี่ไปไล่จนกระทั่งจับ
อืมครับ
จับบางสิ่งบางอย่างได้ค่ะพี่แล้วก็ไปที่กรมศิลป์ ไปไล่อีกเหมือนกันก็ได้อีกเหมือนกันใส่กระบอกไม้ไผ่มา
อืม
ให้หลวงพ่อถวายหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็ทำการเหมือนเผาปรากฏว่าเขาบอกไม้ไผ่อะไม่เผาไม่ไหม้เลยพี่เป้ก็เลยทำการเอากระบอกไม้ไผ่ออกมาค่ะแล้วก็ขึ้นไปบนเขาไปขุดดินลงไปอ่ะเมตรกว่าๆแล้วก็ฝังกระบอกไม้ไผ่นั้นลงไปอะค่ะพี่
อา อืมครับ
แต่ก็ไม่น่าเชื่อเนาะหลายปีแล้วจนกระทั่งคุณยายหนูเสียชีวิตแล้วหนูมาเจอล่าสุดสองปีเนี่ย เขาจะกลับมาอีก
อืม
อืมเรื่องราวทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณเนี้ยนะครับพี่เป้
โอ้ เท่ากับว่า เดี๋ยวก่อนนะ คือจะบอกว่าเรื่องนี้มันเหมือนปอบใช่ไหม ประมาณนั้น ผีปอบ
อ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าหากอมค่ะพี่
หากล้อง
บางคนก็เรียกว่าผีแม่ไม้อย่างเงี้ย
อ้อ ๆ นั่นเท่ากับว่ามันเหมือนย้อนกลับไป
เออ
จุดเริ่มต้นมันเป็นไหใบนั้น ที่ไปขุดพบเจอมาแล้ว
ใช่ค่ะ
มีพระเหมือนกับอาจจะ เออ อาจเกิดความโลภ แล้วก็ไปเอาเครื่องเงินออกมาหนีออกมา
ค่ะ
แล้วตัวเองก็
ค่ะ
ช็อกตาย ปรากฏว่าเครื่องในหาย อย่าบอกว่า เอลี่กำลังจะบอกว่า มีบางสิ่ง อยู่ในไหใบนั้นเหรอ?
ใช่นะคะเพราะว่าเท่าที่คุณยายเขาเล่ามาเนอะเขาบอกว่า
เนาะ เออ
ชาวบ้านเขากลัวกันและสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเขาเห็น
อืม
เขาคงคิดว่าน่าจะตามไหนี้มาอารมณ์ประมาณนี้
อื ม ครับ อาจจะ
อืม
อาจจะแอบแฝงเข้ามาให้ คือให้คนเห็น
ใช่ค่ะ
ให้คนเห็นว่ามันเป็นของมีค่า จะได้เก็บเอาไว้ นึกออกเปล่า แล้วจริง ๆแล้วอาจจะไม่มีอะไร
ใช่ค่ะ
อะไรในนั้นก็ได้ อาจจะเป็นแค่เป็นพวกสิ่งที่เขา อา อย่างเป็น เป็น เป็นแบบเนี้ยอาจจะเป็นพวกผีอะไรนะ
ใช่
ผีหากล้อง
ใช่ค่ะ
อา หรือเป็นผีปอบ หรือเป็นวิญญาณชั่วร้ายอยู่ในนั้นน่ะ ทำให้เห็นสิ่งของมีค่าแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วคนเกิดความโลภไง ก็เลยเอาเอาเข้ามาในบ้าน
ค่ะ
ปรากฏว่าเหมือนกับเอา
ค่ะ
ไปเอาสิ่งชั่วร้ายนี้เข้ามาในบ้านแล้วเรียบร้อยเลย มาโด
ใช่ค่ะ
อะ อาจจะมา เข้ามากิน ข้างในของคนไปที ทีละนิดทีละหน่อยโดยที่ไม่รู้ตัว จนอิ่มแล้วก็เลยจากไป ย้ายไปสถานที่ ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ย เออ
ใช่ค่ะน่าจะอารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็วนกลับมาบรรจบที่เดิมเนี้ยค่ะ
แล้วสิ่งที่ เออ แล้วสิ่งที่เอลี่บอกว่า มีการเอาปลัดขิก แล้วก็มีการผู้ชายบางคนเอาเล็บแดงมาทา เนี่ย อันนี้เขาจะมีความเชื่อเหมือนเป็นผีแม่ม่าย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ บางคนก็ใส่เสื้อสีแดงบางคนก็แบบแต่งตัวฉูดฉาดให้มันใช่ค่ะ
อืม แต่งตัวเป็นหญิง อื
พี่แล้วก็เหมือนแบบว่าเอาหุ่นฟางมาทำเป็นตัวตายตัวแทนไว้หน้าบ้านเขียนชื่อชื่อนี้นามสกุลนี้นามสกุลนั้นอะไรเงี้ยก็จะมีประหลัดขิกเอยมีกล้วย
ม อ๋อ อืม
กล้วยทั้งหวีเนี่ยค่ะพี่แล้วเขาจะมีความเชื่อเนาะเท่าที่หนูเล่าให้แม่เอ๋ฟังแม่เอ๋เขาบอกว่ามันจะมีความเชื่อตรงที่ว่าถ้ากล้วยหน้าบ้านใครเหี่ยว
ต้องบอกก่อนนะ ครับ อืม
หรือเน่าจนดำอย่างเงี้ยค่ะผีแม่ไม้จะมาเอาตัวผู้ชายบ้านนั้นไปอารมณ์ประมาณนั้น
ครับ อืม อา อันนี้ก็ต้องเป็นความเชื่อแล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่
ใช่ค่ะ
แต่ แต่ละภูมิภาคอะนะ ต้องพูดอย่างงี้นะครับ เออ นะครับ แต่เรื่องนี้เห็นว่ามัน มันมี เขาเรียกว่า คำว่า อี พี หนึ่ง แปลว่าจะมี สองสาม หรือต่อไปเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ เอลี่
อ่าสำหรับเรื่องเนี้ยค่ะจบไปแล้วหนูที่หนูให้ว่าเป็นเรื่องเล่าของคุณยายตาม
อ๋อ
อี พี เพราะว่าเรื่องเล่าของคุณยายมันมีเยอะ
อ๋อมีหลายเรื่อง อา คือ คือแต่ว่าคนละตอนว่างั้น
ใช่ ใช่ค่ะคนละตอนคนละ
อาคนละเรื่องกัน คนละเรื่องกัน
คนละผีอะไรอย่างเงี้ยพี่เออืมาเล่าให้ฟัง
อ มใช่เพราะเรื่อง เรื่องเล่าของคน คนแก่ ๆ หรือว่าคน คุณยายคุณตาสมัยก่อนเนี่ย มีเรื่องเล่าแบบนี้เยอะ
ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็จะเรื่อยๆ หนูก็จะพยายามค่อยๆเรียบเรียงวันไหนว่างจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหรือพี่เป้ติดต่อมาหนูก็จะ
ครับ โอ้
มาเล่าให้ฟังค่ะ
เออ สนุกครับ ฟังเรื่องของคนผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเนี่ยสนุก เพราะว่า เพราะว่าผีสมัยนั้นน่ะมัน
ค่ะ
มันเหลือจินตนาการมากไง เออ นะครับแต่เราก็ฟังเอามันพอนะ
ใช่ค่ะพี่
ฟังให้เป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เออ นะครับ ขอบคุณมากเอลี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ
ยินดีค่ะ
อา
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมก่อนที่จะวางสายไปเอลี่นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปีใหม่นี้ปีใหม่นี้ขอให้เอลี่ที่ตั้งใจเอาไว้จะทำอะไรนะครับ
ค่ะ
ขอให้นะครับประสบความสำเร็จ คิดอะไรแล้วก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะเอลี่นะ
ค่ะ ได้ค่ะสาธุค่ะพี่เป้
ร่ำรวย ๆเอา แบกเงินแบกทองแบกอะไรก็ได้ ของมีค่ากลับมาประเทศไทยกลับมาบ้านเรา
ค่ะ
เออ
ได้ค่ะโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยหนูแบกขึ้นบ้ากลับมาเลยค่ะพี่
เออ <laughs> อ้าว ใคร ใครที่มันอิจฉาเราอยู่นะครับ อย่าให้มันซ้ำเติมเรา
ค่ะ
ให้มันอิจฉาเราดีแล้ว อาใช่ให้มัน
ถูกต้องอ่ะพี่ให้มันอิจฉาให้มันกัดลิ้นตายไปเลย
เออ นั่นแหละครับ นะครับ เอาความร่ำร่ำรวย
ค่ะ
เอาสิ่งดี ๆ กลับมาประเทศเรา กลับมาบ้านเรานะครับ อา
ถูกต้องค่ะพี่เป็นกระเทยต้องสวยและรวยค่ะพี่ถ้าไม่สวยและรวยผู้ชายไม่เอาจริงๆพี่
นะครับ ใช่ <chuckles> อ้าว นะครับก็
<coughs> ใช่ไม่เอา
ใช่ ก็มี พี่ พี่ คือพี่ก็เชื่ออย่างนั้นนะ ถ้าคนเรามี
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีเงินเยอะๆนะคือรวยเมื่อไหร่เนี่ยสิ่งต่างๆมันจะเข้ามาเองนะครับ
ใช่ถูกต้องค่ะพี่
เออนะครับ บางคนทะเลาะกันเรื่องเงินเนี่ยมันช้ำใจนะฮะเดี๋ยวพอถ้าเรามีเงินเยอะๆเดี๋ยวสิ่งต่างๆมันก็จะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาทีละนิดทีละหน่อยนะครับอ่าแต่ที่สิ่งสิ่งที่สำคัญนั่นที่สุดเออที่สุดเลยนะก็คือเอลี่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ใช่ ค่ะ
นะครับ
พี่เป้เช่นกันค่ะ
แล้วก็ก่อนจะวางสาย
จะได้อยู่เป็นผู้จัด
ครับ
ให้หนูมาเล่าเรื่องสัปปริสัปดนให้ท่านผู้ฟังฟังนาน
<laughs> ได้ได้แล้วก็เอลี่ก่อนจะวางสายทิ้งท้ายเอาไปนิดนึงกับ
ๆค่ะ
น้องหยกสักนิดนึง ยังไง
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะรักพี่หยกเช่นเดิมค่ะก็ถ้าเจอหน้าก็สิ่งแรกที่อยากทำก็คือขอหยิก
อืม
ทีหนึ่งให้แบบเลือดหยดเลย ประมาณนี้หยิกที่ไหนก็น่าจะรู้กันนะพี่หยกนี่สายต่อไปเป็นสายของน้องสาวคนเล็กใช่ไหมคะ
เออ ใช่
น้องอับจันเจ้าผีสาวในตู้เสื้อผ้า
โอ้ย
ก็เดี๋ยวพี่รอฟัง <laughs> เดี๋ยวพี่รอฟัง
ครับ
รอฟังน้องสาวอยู่น้องสาวแสงหวาน
เนอ โอเคได้ครับแล้วนะครับเอลี่ขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะพี่เป้
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ